รถใครเนี่ย เฮ้ยนึกว่าใครแหมอุ้ยต้องไปเรียกบอสแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรยังไงเนี่ยน้องโฟกเนี่ย
สวัสดีครับพี่หนุ่ม ลูกชายคนใหม่ครับ
ไอ้
3 วันสดๆร้อนๆครับผม
เหรอ รอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปเรียกบอสแป๊บหนึ่ง ตื่นเต้นตื่นเต้น บอสครับรถใครมาจอดอยู่ข้างหน้าไม่รู้
หมายถึง
รถใหม่ป้ายแดงเลยหล่อมาก
จะไปมาวิ่งเหรอ
น่าจะเซอร์ไพรส์ของบอสแน่เลย
ว้าย เดินไปบ่นี่ใส่เบอร์กูน่ะ
เรื่องว่านตีไปเบิ้งดูครับบอสไปเบิ้งดู
ฝนตกบ่นี่
บอสครับเศร้าตกแล้ว แบบสวยมากรถขั้นสวยอีหลี ขาวจั่วมาเลย
โอ้ยเกือบหมดเลยนะ
<laughs> ขาวจั่วมาเลยครับบอสมาเบิ้งเอารถยักรถผู้ใดผู้นี่
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
จักรถผู้ใดผู้นี่
ว้าย ให้ได้เปลี่ยนชุดด้วยแม่
แม่มาก่อนเนี่ยนี่
<laughs> จักรถไผผู้
รถใครอ่ะ
บอสสวัสดีครับ
โอ้ย หนุ่มโฮสฟินขับเหรอ
<laughs> ใช่
หมายถึงอะไรนี่รถป้ายอะไรป้ายแดงเหรอ ปาด
ปานุ่มโหดออกป้ายแดง
ตัวซีเขตตัวท็อปร้านเหรอนี่
ใช่
รถเธอเหรอ
รถผมครับ
ปาด
ได้ออกมาได้3 วันปุ๊บผมขี่มานี่เลย
โอ
จริงดี้
มาเอามาทำอะไรน้องโฟกไม่ให้บอสทำอะไรนี่
วันนี้มาร่วมวันเกิดบอสแล้วก็มาให้บอสเจิมรถให้ครับ
ฮอนด้า
อ๋อให้บอสเจิมรถให้
อะไร
Honda Civic ครับ
ฮอนด้าซีวิก
โอ้
ไฮบริดด้วยนะครับบอสประหยัดน้ำมันด้วยนะครับเนี่ย
โอ
รักโลกเหร้อหรือรักตัวเอง
ใช่ครับ
ถ้ารักตัวเองจะขี่รถไฟฟ้าจะรักโลก
เออ
หรือรักตัวเองเลือกเอา
ให้บอสทำอะไรนี่น้องโฟกนี่
ให้บอสเจิมให้ครับ
ให้บอสเจิมให้
เดือนนี้เติมกี่คันแล้วนี่
ให้บอสได้นั่งหน่อยนะครับ
ป้าเดือนนี้จะขั้นอะไรเจิมนี่
เธอไปนั่งฝั่งนู้นสิเร็วๆไปนั่งฝั่งนู้น
พี่จะบอก
บอสเจิมจะขั้นอะไรนี่
ป้ายแดงเลยเหรอ
ป้ายแดงครับ
เด็กฟินขับธรรมดาที่ไหนหมูแล้ว
อ
มอเตอร์ไซค์แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะเธอ
ื ม
พี่เล็กเอ้ย
อืม
จากวันนั้นน่ะน้องนั่งรถอะไรมานะ
นั่งแก๊ปกับรถไฟ
แก๊ป
นั่งรถไฟมาทำงานทุกวัน
โอ
แล้วตอนนี้คือ
้
นั่งรถอะไรนี่
ได้แล้วโอ้ได้ซีวิกฮอนด้าซีวิกแล้วครับเนี่ย
เขาเปิดไฟมองไหนล่ะ
ได้ฮอนด้าซีวิกเลยครับ
ปืด ต้นปวดจุกลางมึงดู
โถ โอ้
ฮอนด้าซีวิก
โอ้
เป็นโฮส
ของเยอะของเยอะ
อะไรวะ คือว่ารถใหม่คือหกแล้ว คือหกแล้ว
เอา
โอ้ผมก็ขับ
เฮ้ยรถใหม่อ่ะเจิมนะครับ
เจิม ประเดิมให้น้องนะครับบอส เออ
พาเรียบ
โอ
สาธุสาธุเดินทางปลอดภัยนะครับ
้
ผม
ขนเงินขนทองเข้ามาร้านฟินขับเยอะๆเอาเข้ามาให้น้องโฟกเยอะๆน้องโฟกเบอร์
53ครับ F53 นะครับ
ไม่เคยที่อยากจะเปลี่ยนเบอร์หรอลูก
ไม่มีครับผมอยากชอบเบอร์นี้
เอามาอยู่หรอ
นี่
มี
โอ้
เต็มพร้อมอ่ะ
อ้าวเมื่อกี้ทะเบียนอะไรอ่ะ แม่ทะเบียนอะไร
ทะเบียน
6010
อันนี้จะเป็นป้ายแดง
6010
6010
แต่น้อง 53
010 53โอ้ยสุดยอด
F53
ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับทำงานที่ร้านฟินขับกี่เดือนแล้วนี่
ทำมาได้2 เดือนแล้วครับ
ทำงาน2 เดือนเอารถเขาแล้วเป็นล้าน
โอ้โห
ทำมา2 เดือนกี่วันก่อน
ยังติดหนี้
สรรพากรช่วยตรวจสอบ
ยังติดหนี้
ยังติดหนี้อยู่ ก็ดีใจก็ภูมิใจกับน้องนะครับที่จำวันแรกที่น้องมาอยู่ด้วย อย่าปิดแต่ตรงไหนวะ
นี่ครับนี่ครับคู่ชีวิต
แต่ จำวันแรกที่น้องมาอยู่ด้วยว่าวันแรกน้อง เลิกงานแล้วน้องไปหาอยู่ที่โรงละคร
ครับ
แล้วก็บอกว่าจะทำได้ไหมผมก็จะลองดูแมนบอ
ใช่ครับ
มือแรกมันไปหามัน ผมจะลองดูอย่างนั้นว่าใครว่าดอกว่าใครป่าว่าใครว่าดอกพี่น้องมือแรกจนถึงวันนี้ออกรถก็ดีใจด้วย แต่ออกรถก็ต้องขยันมากขึ้น
ครับผม
จาก100ดื่มต่อวันก็ต้องเป็น200ดื่ม
โอ้
เพราะว่ารถไม่ได้ดังบึ้นบึ้นเด้
ดังไหนครับ
ดังงวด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  รถยี่ห้อนี้ไม่ดังบึ้น
ครับ
ไม่ดังฮึมฮึมฮึมดังงวดงวดงวดอย่างเดียวเพราะฉะนั้นแล้ว ดีใจด้วยแล้วก็ฝากลูกค้าทางฟินคลับ FC น้องโฟกฟินคลับด้วยก็ ช่วยอุดหนุนน้อง
ครับฝากเอ็นดูเลยนะ
อันนี้ทำงาน ประจำด้วย แล้วก็
ครับ
ทั้งมาทำงานจริง ๆ แล้วอ่ะรายได้งานเสริมน้องอ่ะ
ครับ
แซงรายได้หลัก แต่ว่ารายได้ งานหลักน้องก็ไม่ทิ้งเด้
ครับ
คืองานหลักน้องก็มีประจำอยู่แล้วน้องก็บ่ทิมงานเสริมน้องก็ถึงแม้ได้เงินเยอะกว่าก็ไม่ทิ้งงานหลักเพราะว่า
ครับผม ครับ
มันก็เป็นงานสำคัญอยู่เพราะฉะนั้นแล้ว balance พอดีพอดีเนาะโฟกวันนี้
ครับ
ว้าว
อยากบอกอะไร FC บ้าง
ก็ ฝาก FC บอสด้วยนะครับ แล้วก็ FC น้องโฟนนะครับ ก็ฝากเอ็นดูน้องโฟกหน่อยนะครับ F53 นะครับผม
มันเกินจริงเนาะ เกินจริงคำว่า2 เดือนรถ Honda Civic รุ่นอันนี้ตัวเขาเรียกตัว
ตัวท็อปแล้ว
อันนี้จะเป็น
standard ตัวกลางตัวท็อป
ตัวกลางครับ
อ้าวเหรอ
ตัวกลาง
เป็นตัวกลางไฮบริด
เจ้าบาทนี่
1,100,000
ล้านแสน
1,100,000หน้าผากเธอโดนหรอนี่
เพิ่นเจิมเพิ่นเจิม
อ่ะจริงดิมันหน้าผากมันลองพื้นอะไรแปะไม่รู้ เออ สวยงามข้างหลังก็เลิศนะ กว้างดี
เลิศครับ กว้างใหญ่มาก
รถหนุ่มโสดแหม
ใช่
รถหนุ่มโสด
กะเถอะกะสีหกแน่ธรรมดาแล้วนกนุ่มโสดเนาะ
เนาะ
จะเปิดกำลังนะครับลงกันหนึ่ง
ดีใจด้วยนะครับ ดีใจด้วยจริงๆกับวันนี้ที่แบบว่า
ครับผมขอบคุณมากครับบอส
เปิดท้ายเหรอเนี่ย
ใช่ครับ
แม่นครับ เปิดแล้วครับผม
เป็นธรรมดาเป็นธรรมดาเป็นไฟฟ้า
โอ้อาบซาบาแล้วผม
บอสครับ
เปิดทุกอย่างมือนี่
ลบครับบอส
โอเค ปังปังมันหมานะครับ
ผมขอบคุณครับ
หนุ่มน้อยฟินขับกับรถคันใหม่ของเขาและเบอร์53ฝากด้วยนะครับ
โอเค